สวัสดีครับ คุณกำลังดูการตอบคำถาม Q and A ปัญหาสตรีมเมอร์ by ลุงเซียน สตรีมเมอร์วัยรุ่นที่แก่ที่สุดในประเทศไทย หลายคนถามกันมาเยอะมากนะครับ ถามกันมาเยอะมากว่าใช้โทรศัพท์อะไร stream แล้วรุ่นเนี้ย ยุคเนี้ย ใช้โทรศัพท์อะไร stream ดี อย่างแรกเลยนะครับ ตัวที่ลุงเซียนใช้ทำงานอยู่ก็คือ iPhone แปด Plus คำถามทำไมต้องเป็น iPhone แปด Plus ทำไมก่อนหน้านี้ไม่เปลี่ยนเป็น iPhone สิบ iPhone สิบเอ็ด หรือจะเปลี่ยนเป็น iPhone สิบสอง หรือเปล่า ข้อดีของ iPhone แปด Plus เนี่ย คือมัน Full High Def ครับ มัน หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หรือพูดง่ายๆก็คือมันเป็นขนาดมาตรฐานของจอคอมพิวเตอร์ของของ YouTube เพราะงั้นเวลาการอัดคลิปวิดีโอ แล้วไปตัดเป็น YouTube มันก็จะได้ความรู้สึกเต็มหน้าจอ การ stream รู้สึกเป็นเต็มหน้าจอ ต่างจากพวกใหม่ๆที่มันเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ที่เป็น Ultra Wide Screen สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเวลา stream แล้วมันเหลือขอบบนขอบล่างขาวดำเหมือนดูหนัง อีกเรื่องหนึ่งก็คือเจ้าซีรีส์ซีรีส์นี้ซีรีส์หน้าจอเนี้ยมันบูมมากตอน เจ็ด พัท แปด พัท เหตุผลเพราะว่าเกมมือถือเริ่มเข้ามาเป็นเกมที่แข่งขันแล้วก็ใช้กราฟิกมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น เอฟ พี เอส เอง จะเป็น โมบา เอง จะเป็นเกมรถหรืออะไรก็ตามนะครับ ยุคนั้นเนี่ยมามาช่วงช่วง iPhone เจ็ด Plus แล้วพอถัดมาอีกปีหนึ่งก็เป็น iPhone แปด Plus การแข่งขันทั้งหมด นักกีฬาทั้งหมดนะครับ บางคนแบบว่าซ้อมด้วยรุ่นอื่น พอไปแข่งจริงหน้างาน บริษัทเขาบังคับต้องใช้โทรศัพท์กลางเพื่อให้มันมันง่ายต่อการควบคุม มันก็เลยกลายเป็นว่า iPhone แปด Plus หรือ iPhone เจ็ด Plus เป็นมาตรฐานของการแข่งขัน คนก็เลยซ้อมกันเล่นกัน stream กันด้วยโทรศัพท์รุ่นนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนแรกเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นสาวก Android แต่พอมาเริ่มทำงานเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ เล่นเกมมือถือ ก่อนหน้านี้ทำเกมคอมมาไม่เคยมีปัญหาอะไร แต่พอมาทำกับมือถือปุ๊บ การส่งภาพ เข้าหน้าจอคอมเพื่อถ่ายทอดสด โอ้โห มันเป็นอะไรที่ไม่เสถียร มันเป็นอะไรที่ที่มีปัญหาตามมาเยอะแยะ ก็เลยลองทางด้านของฝั่ง Apple นั่นก็คือ iPhone iPhone ค่อนข้างที่จะเป็นมิตรต่อการทำงานพวกนี้นะครับ อุปกรณ์เสถียร ข้อเสียราคาแพง อืม มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ คราวนี้ พอมาปีนี้เนี่ย ตอนแรกก็คิดในใจว่า เกมอ่ะ มันเริ่มอัพกราฟิกสวยขึ้นเรื่อยๆ แข่งขันกันขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นในใจก็คือ เราปรับกราฟิกภาพสุดไม่ได้ละ ปรับ Max Quality ไม่ได้ละ ต้องปรับแบบปานกลางบ้าง บางอันต่ำบ้าง เพราะว่ามันมีการส่งภาพขึ้นหน้าจอด้วย มันก็จะร้อนกว่าปกติ พอร้อนแล้ว frame rate มันก็ drop อืม ก็เลยคิดว่าไป iPhone สิบสอง ดีไหม เพื่อนที่เป็นสตรีมเมอร์หลายคนนะครับ ของลุงเอง ก็ไปซื้อ iPhone สิบสอง ตั้งแต่ Day one สุดท้าย เกือบเอา สิบ รายอะ สิบ ราย เก้า รายเลย เอ่อ คิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย กลับมาตายรังที่เจ้า iPhone แปด Plus เหตุผลง่ายๆ อย่างแรกถนัดมือ อย่างที่สอง อย่างที่บอก มัน Full High Def คราวนี้ตัวลุงเองก็เลยคิดว่าเราจะแก้ปัญหายังไงดีที่เราอยากถ่ายทอดสดให้มัน ให้มัน smooth เต็มจอ และภาพยังสวยอยู่ เราจ่ายตังค์ซื้อเครื่องใหม่ไหม เราไม่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์มานานแล้วไป สิบสอง ดีไหม เฮ้ย เกือบสี่หมื่นเลยนะ อืม เพราะเป็นคนมือใหญ่ครับ ต้องใช้ Pro Max เอ่อ บวกกับเริ่มเอะใจที่หลายๆคน ถอยจาก สิบสอง กลับมา แปด พัด ด้วยคำที่ว่าเล่นไปนานๆไปก็ร้อนและกระตุกอยู่ดี เพราะงั้น เฮ้ย ปัญหามันปัญหาเดียวกับ แปด พัด เพียงแต่ว่าเครื่องมันแรงกว่า มันก็ใช้เวลานานกว่าเพื่อ เพื่อที่จะร้อน ปัญหามันก็น่าจะอยู่ที่ความร้อนของโทรศัพท์ เพราะเราลองปรับสุดแล้ว มันเล่นได้ แต่มันเล่นได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม คุณเคยเจอ feel โทรศัพท์มันร้อนไหม มันร้อนจนแบบว่าร้อนจนเรารู้สึกกลัว ข้างหลังร้อน ข้างหน้าจอนี่คือถูแล้วแบบ เหมือน เหมือนถูเตาอยู่อะ ร้อนจนแสบมือ feel นั้นไม่ไหว feel นั้นยอมแบบลบกราฟิกลงเพื่อให้มันไม่ร้อนขนาดนั้น เพื่อให้เรารู้สึกแบบ โอ้ เล่นแล้วไม่แสบมือ เล่นแล้วมือไม่พอง มันมีการแก้ปัญหา ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ ไม่ใช่ของใหม่ แต่เราไม่เคยลองใช้ อือฮึ นะครับ ตอนแรกเนี่ย ตัวลุงเองอ่ะ จะสั่งเป็นตัว Xiaomi Black Shark Cooler ซึ่งราคามันจะประมาณ เก้าร้อย แต่ให้ภรรยาสั่งแล้วภรรยาสั่งผิดนะครับ อืม ก็เลยได้เจ้าตัวนี้มา บอกก่อนนี้ไม่ได้ขายของนะ ไม่ได้ขายของ เพราะว่าไม่ได้เป็นคนจัดจำหน่าย หาซื้อได้ใน Shopee เลย หาซื้อได้ใน Shopee Lazada เลย สองร้อยแปดสิบบาท หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะการทำงานเหมือน เหมือนพัดลม ซี พี ยู เออ เหมือนพัดลม ซี พี ยู คือเราไม่รู้หรอกพัดลม ซี พี ยู ยี่ห้อไหนดี แต่ถ้า ซี พี ยู ดีอ่ะ ก็ต้องเป็นของ AMD นอกจากเขาเป็นสปอนเซอร์แล้ว การถ่ายทอดสดทุกครั้งที่มันชัดที่ภาพมันสวย เพราะเราใช้ AMD อันนี้ขายของ อืม เราจะไม่ test ให้ดูนะครับ เราจะไม่ทดลองให้ดู อ่า เราจะไม่ทดลองแบบเล่นตัวเกมให้ดู เพราะว่าผมจะถือว่าผมตอบคำถาม คุณเชื่อคุณก็เชื่อ คุณไม่เชื่อคุณก็ไม่เป็นไร เออ แต่ผมจะบอกข้อดีของมัน อย่างแรกเลยราคามันถูก สองร้อยแปดสิบบาท ถ้าเทียบกับต้องจ่าย สามหมื่น กว่า สี่หมื่น กว่าเพื่อเปลี่ยนโทรศัพท์นะ อย่างที่สอง ข้อเสียมันคือมันมันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น แต่มันเย็น มันเย็นในระดับไหน มันเย็นในระดับเหมือนเราอยู่ อยู่ในตู้เย็น แต่ไม่ใช่ในช่องฟรีซนะ เหมือนเอาโลหะไปแช่ในตู้เย็น เย็นระดับนั้น วิธีการทำงานมันง่ายและง่ายมากก็คือมีพัดลม โฟกัสไหมโฟกัสไหมอ่ะมีพัดลม มีพัดลมแล้วก็มีคอยล์ความเย็น แล้วก็น่ามีซิลิโคนอยู่ข้างใน ไม่มีปุ่มเปิดปิด ให้มาแต่ตัวพัดลมกับสาย ไม่ให้หัวแปลงมานะ ไม่ไม่ให้หัว หัวปลั๊กมานะครับ อ่า เสียบปลั๊กก็คือติดนะเสียบปลั๊กก็คือติดนะวิธีการใช้งานก็ง่ายมาก ข้อดีคือเย็น ข้อเสียคือต้องถอดเคสเล่นนะครับ เพราะว่าให้มันแนบกับโทรศัพท์โดยตรง ก็อย่างนี้ครับ ยืดนี่นี่ก็ยืดปุ๊บ เล่าประสบการณ์ที่ทำให้ต้องมาตอบคำถามคลิปนี้ อย่างแรกเลยไม่รู้สึกถึงหน้าจอที่มันร้อนเลย ปรับกราฟิกเต็มจากที่แต่ก่อนปรับกราฟิกไม่เต็ม test ด้วย League of Legends Wild Rift ปรับทุกอย่างเต็มหมดเท่าที่จะเต็มได้ stream สามชั่วโมง ไม่ร้อน ภาพไม่กระตุก เพราะงั้นถ้าใครถามพี่ว่า ณตอนนี้โทรศัพท์ที่ถ่ายทอดสดแล้ว ไม่ใช้คำว่าดีที่สุดแล้วกัน ใช้คำว่า เอ่อ น่าจะตอบโจทย์ stream เมอร์หลายๆคน ที่ลังเลกูจะไป สิบสอง ดีไหม หรือจะไปรุ่นอื่นดีไหม iPhone แปด Plus ยังได้ไปต่อครับ แล้วไปต่อสบายๆเลยกับการเติม cooler สองร้อยแปดสิบ บาท เดี๋ยวถ้าตัว เก้าร้อย มาส่ง จะทำคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่ง ว่ามันต่างกันขนาดไหนนะครับ ก็สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการ stream คุณถามมาได้เลยนะคุณถามมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube จะใน Facebook นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากดูถ่ายทอดสด อยากคุยกันตัวๆ อยากคุยกันแบบเป็นๆ คุณดูผมได้ทาง Twitch ที วี ช่อง เซียนติ ที วี Z I E N T I ที วี คลิปนี้เป็น long take นะครับ ไม่ได้ตัดต่อ เหตุผลง่ายๆ ขี้เกียจ เจอกันคลิปหน้า